ทุกคนฉัตรนภาเขาเก่ง เขาเอาอยู่จริงๆนะ แต่ว่าด้วยความเคยชินของเรา อันนั้นก็ว่าไปขอปรับ ขอ นี่แหละ ขอปรับตัว <laughs> เวลาคอนเดียวอะนะ แต่เขาก็มีกำลังใจเพื่อนเขาก็คอคุยกันอยู่กับพี่ป๊อป กับพี่ป๊อปแหละ อืม เขาน่ารักเขาก็ให้กำลังใจกันเนอะ น้องน่ารักอะทุกคน น้องสวย ไม่รู้บุ๋มติดภาพสวยเท่มากกว่า บุ๋มบุ๋มส่วนตัวนะ บุ๋มว่าน้องไม่ได้หล่อ น้องสวย น้องไม่ได้หล่อ แต่รวมๆเก่งค่ะ น้องเอาอยู่ น้องเก่ง แต่ว่ามันก็แบบ คนเดียวมันก็เหนื่อยหน่อยเนาะ คนเดียวหัวหาย สองคนสบาย อะไรอย่างนี้ สำหรับตัวบุ๋มไง ไม่เกี่ยวกับใครนะทุกคน อืม นั่นแหละ รวมๆ ดีเก่ง แต่บอกเลยเมื่อคืนนี้ คอนจบตีสองครับ เกือบตีสองครับ เพราะว่าน้องขึ้นก็เที่ยงคืน เที่ยงคืนน้องยังไม่ได้ขึ้นเลยทุกคน เกือบตีหนึ่ง คือแบบ ขึ้นดึกมาก บุ๋มก็ไม่ได้ดูหรอก บุ๋มนอน ถึงนอนหลับๆตื่นๆนั่นแหละ คือแบบหลับลืมตาขึ้นมาหลีตาดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือฉันสู้อยู่นะ ปาย ปายฉันสู้อยู่ ปายฉันดูเธออยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย นอน ประมาณนั้นเลยทุกคน บุ๋ม เอ็นดูตัวเอง จะไลฟ์ก็แบบสลึมสลือไง ไม่เห็นเหรอตาบุ๋มแดงๆ นี่แหละทุกคน ให้กำลังใจน้อง น้องเก่ง ตามนั้น
ถ้าพรุ่งนี้เราตายไป สิ่งหนึ่งที่เราจะเสียใจที่สุดคืออะไร อะไรที่จะเสียใจที่สุดในวันที่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว พ่อแม่ เพื่อน คนที่เรารัก หรือว่าคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามมันไปตลอดก็คือตัวของเราเอง ถ้าวันหนึ่งเขาไม่รักก็ขอให้ทุกคนรักตัวเองให้เยอะๆครับไม่มีใครเขาตายรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองยิ้มกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค คำมาคำมา ขอบคุณครับด็อกเตอร์ น้องเจิดน้องเจิด มอบให้แด่ทุกๆความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อาจจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ ใครเคย อะไร ยังไม่ทันได้ร้องเออเออเอออะไร ร้องได้หรือเปล่า ร้องช่วยดังๆโอเคไหม ซ้ายมือร้องได้ไหม รู้หรือเปล่าว่าร้องเพลงอะไร คำมาเรื่อยๆคำมาเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นแล้วกันครับ ว่าไงเจ๊เหมือนฝัน จะกลับแล้ว ลูกรอเหรอ เก่งมากเก่งมาก เธอเก่งมากมากเลยเนาะ ใครร้องไม่ได้จะโดนตี โสดหรือเปล่าหน้าเวทีมีใครโสดไหม สวัสดีทางโซนข้างๆด้วยนะ โซนข้างหลังด้วย ร้องให้มันดังๆที่สุดเลยแทนความโสดนะ ฟังอ่ะ โสด ฝากหนึ่งผลงานเพลงช้าสักอีกหนึ่งผลงานเพลงครับผม ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง ฉัน ผู้ไม่ถูกหวยเลยสักครั้ง งวดที่แล้วก็ไม่ถูกหวยเลยสักครั้ง ก็ยังซื้อเหมือนเดิม ไอ้มือกลองมันไม่หยุดให้พักหายใจเลยเหรอวะ ก็คือ มันเป็นจังหวะที่เราจะต้องไปต่อแล้วมันไป one two three one two three ในหูมันจะต้องไปต่อแล้ว ไม่ต้องอยู่ต่อเลยเธอมาร้องเพลงให้เราฟังไหม พักก่อน โอ้โห ฮะ โอ้ สวัสดี สาวๆคนสวยใส่เสื้อสีเขียวที่มาในวันนี้ด้วยครับผม ฮะ ไม่ใช่เธอ นี่ไงเธอก็สีเขียว เสื้อ limited ก็สวยครับ มันมีแค่ สองพัน ตัวในโลก เพราะว่าจะไม่ผลิตอีกแล้ว อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนครับ อ่ะ นานๆทีจะเห็นกินน้ำเปล่าทุกคนควรจะปรบมือให้ผมได้แล้วครับผม ฮะ ฮะ หมดแก้ว หมดขวดทีนี้ก็ลงไปฉี่ก่อนละกันครับผม รีเจนสู้ไม่สู้แต่เบียร์ผมสู้เต็มที่ ญี่ปุ่นคือน้ำน้ำเปล่ามันแพงกว่าเบียร์ใช่ไหม มันก็อาจจะใช่เลยเนาะเพราะว่าไม่ได้กินน้ำเปล่าเลย อร่อยมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันคอมันสกปรกมันกินได้ทุกอันเลย แต่เห็นอ๋อรับของหน่อย อ๋อเขาอยากได้ของในนี้เหรอ ขอบคุณครับส่งต่อเลยอ่ะพี่เอาไป สำหรับใครที่เมาแล้วยกมือขึ้นครับผม โยนไปอย่าเพิ่ง ฮะ เอายกสูงจังเลยนะวันนี้ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ถ้าไปโดนหัวใครก็ขอโทษอีกครั้งนะครับผม กินลูกอมก่อนสักเม็ดเดี๋ยวจะได้มีแรง ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว พอแล้ว แจกแจกแจก แจก ใครใคร คนเอาดอกไม้พี่หลายช่อนะ แต่ทำไมต้องโฟกัสแค่คนนี้ อ๋อพี่พี่ไม่เห็น อะไรนะ น้ำตาลกำลังตก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ส้มรักพ่อแต่เรารักปายนะ ปายก็รักเหมือนกันนะพ่อ อุ้ยโมเดลมาว่ะ ชอบปะล่ะบ้านพี่โมเดลเยอะนะเว้ย อะไร อ่ะน้องเต้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนที่ทุกคนจะเหนือกัน ตีหนึ่งแล้ว ไม่เหรอ ไปกันต่อเลยครับผม